มันอยู่ในสายเลือด
พี่เคยบอกอาเฮียไปว่าพี่อยากเล่นละครกับพวกเธอเว้ย
เป็นอันนี้เหรอกังฟูแพนด้า แล้วใครจะเป็นเสือตัวนั้นอะ
เอ้ยก็ได้นะ แล้วแต่หรือจะเล่นน้ำตากรรมเทศกันก็ได้นะ
พี่ชาลี พี่ชาลีอย่าทิ้ง
วีไม่ใช่ลี
เอาไปตัว ใช่ไหนก็
วี วีไม่ใช่ลี
พอจำได้ก็จำผิดโอ้ยแซด
เอ้ยต้องให้ Lafy พูดบทนี้ ว่า มังกรแล้วไงอะป๊าป๊าจะไปกลัวอะไรมัน
อ๋อที่เขาพูดอะไรสิงโตอะไรอะไรหมาป่าโดดเดี่ยวอะไร
ใช่
วีต้องพูดอย่างนี้ พูดแบบมังกรแล้วไงอะป๊าป๊าจะไปกลัวอะไรมันเออเสียง
ต้องเป็นเสียงหล่อไหม
เสียงหล่อเสียงหล่อเสียงเข้มๆเลยเสียงเข้มๆเลย
หล่อ เนี่ยลูกมาเฟียลูกมาเฟีย
มังกรแล้วไงอะป๊า
น้ำตกเลยอะ
ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะน้ำโอเอ น้ำไม่เป็นไรนะ
ไม่
ป๊าต้องพูดเดี๋ยวพี่พูดให้พี่เป็นป๊าให้
อ่ะ
แต่มันเกิดปีมังกรนะ
โอ้ย
เอาไปเอาไป
เรื่องอะไรพี่
อ๋อเอ้ยแล้วอันเนี้ย
นี่ไงพี่พูดถึงปีมังกรแล้วเธอก็ตอบนี่ไงมังกรเหรอป๊า
อ๋อ ได้โอ้ยแต่หนูไม่รู้ accent เขาดิ
เขาพูดว่าแบบมังกร
เหมือนที่เธอพูดเมื่อกี้
มังกรเหรอป๊ามังกรแล้วไงอะป๊าป๊ากลัวอะไรมันป๊าคือไปหูเทพเจ้าเสือขาวอัวคืออะไรหมาป่าฤดูหนาวที่ดุร้ายที่สุดที่นี่คือถิ่นของเรา ภูเขาจากนี้เราคือราชา
เฮ้ยพูดเป็นเล่นคือตัดความเบียวไปจริงๆมันดูยิ่งใหญ่เนาะ ตัดความเบียวไปมันดูยิ่งใหญ่นะ
นะเดี๋ยวพี่แบบ พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อม
แต่มันเกิดปีมังกร
เฮ้ยอย่าขำดิ เราต้องตั้งใจ
มังกรเหรอป๊ามังกรแล้วไงอะป๊ากลัวอะไรมัน ป๊าคือ
ไปหู
ไปหู ไปหู เทพเจ้าเสือขาวว่าคือ
อันเรา มันยากฉันขอไปฝึกสัก2 วันแล้วเดี๋ยวฉันจะกลับมาในเวอร์ชันที่ดีกว่านี้นะ
แค่พูดเอง
หมาป่าฤดูหนาวที่ดุ
เฮ้ย
ร้าย
ดุร้ายที่สุด
อุ้ย accent
ที่นี่คือถิ่นของเราป๊า
เออ
ภูเขาจากนี้
เออ
เราคือ
ราชา
เออ
เออ
จะทำอะไรเนี่ย
อยากเห็นเวอร์ชันมิวอะ
เออเมียว
อยากเห็นเวอร์ชันมิว
ว่าแต่เล่นเงียบ
อยากเห็นอะ
เอาเลยแล้วให้ตาด้วย
เพราะว่าเขาไม่หนูเคยพูดกับโคนะไปแล้วไงบทเนี้ย
จริงเหรอ
เออว่ะใช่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 
ใช่จริงตอนที่เล่นละครกับโคนะเคยพูดไปแล้วเพราะฉะนั้นเชิญครับ
อืม เชิญ
มังกรแล้วไงอะป๊า
เธอพูดทันนี้แต่มันเกิดปีมังกร
เอาได้
เข้มๆเลยเป็นป๊า
แต่มันเกิดปีมังกรนะ
มังกรเหรอป้ามังกรแล้วไงป้ากลัวอะไรมันป้าคือไปหูเทพเจ้าเสือขาว
เอ้ย เอ้ย
อ้วคืออาหลาหมาป่าฤดูหนาวที่ดุร้ายที่สุดที่คือถิ่นของเราป้า
เอ้ย โอ้ย เอาว่ะ
ภูเขาจากนี้เราคือราชา
โอ้ย ไม่ไหวมันเบียวมากเลย
ฉันชอบว่ะ
ฉันไม่คิดว่าฉันจะเป็นคนเบียวขนาดนี้ช่วยด้วย
เนี่ย เขาก็เป็นเบียว master
หนูรู้แล้ว
อะไร
หนูชอบอะไรเบียวๆเว้ย
หนูเลยชอบมิวไง
rerun เมื่อกี้ Lafy พูดว่าหนูรู้แล้วหนูชอบอะไรเบียวๆไว้พี่เพราะงั้นหนูเลยชอบมิว
เฮ้ยมันคือความจริงนะ
เลลินรู้เรื่องนี้เนี่ย
โอ๊ย
เฮ้ยแต่พี่ก็เบียวแล้วทำไมชอบ
ไม่ใช่เบียวอันนี้เบียว
ซาเวจค่ะทุกคนอาจจะมีหลายๆคน
เดี๋ยวมันสร้างเหตุตรงไหน
อาจจะไม่รู้แต่จริงๆ
นะ
Estaa ซาเวจที่สุดใน Pixela-Isekai แล้วหนูพูด
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว
จริง
เธออะไรคือเบี้ยวอ่ะเบี้ยว
คือเราไม่ใช่อิเซกะอิเซกุย